กล้องวงจรปิดริมถนนในเมือง Tetecala จับภาพเงาคนขี่ม้า แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งเมืองขนลุกคือ ชายคนนั้นไม่มีหัว ภาพถูกบันทึกไว้ตอนเที่ยงคืนกว่าๆมีม้าวิ่งเร็วผ่านกลางถนน มีเสียงขี่ม้าดังก้อง ทั้งๆที่ถนนนั้นเงียบและก็ไม่มีใครอยู่เลย หลังคลิปถูกปล่อยออกมาคนในพื้นที่เริ่มเล่ากันว่า นี่อาจคือวิญญาณอัศวินไร้หัว ตำนานผีที่กลับมาแก้แค้นผู้คนที่ทำผิดในอดีต บางคนบอกว่ามันเป็นแค่เงาหรือกล้องมันหลอนน่ะ แต่บางคนก็เชื่อว่าคืนนี้เขายังคงขี่ม้าผ่านที่แห่งนั้นอยู่